สวัสดีครับ สวนเอาฮาว่าวันนี้นะครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็น ลิ้นจี่นะครับ พันธุ์จักรพรรดิเอาจากฝางลงมานะครับนะฮะ ให้ถ่ายไปอายุก็อย่างน้อยก็4 ปีแล้วนะครับทรงพุ่มนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณเกือบ2 เมตรกว่านะครับ เพราะว่าก็ยังไม่ออกลูกนะครับ นะฮะให้ดู เกือบ2 เมตรนะครับ ง่ายๆผมยกกล้องขึ้นนะฮะ เพราะว่าตอนวันนี้ที่ถ่ายทำก็ ต้องการที่จะ เขาเรียกว่า เคี่ยน คำว่าเคี่ยนหมายถึงว่าภาษาเมืองนะครับเขาเรียกว่าตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับ เพราะปกติลิ้นจี่นี้จะยังไม่มีการใส่สารนะครับนะฮะยังหาไม่เจอนะครับแต่ก็ใช้แบบดั้งเดิมก่อนก็คือการเคี่ยนนะครับเพื่อที่จะตัดท่อลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารขึ้นไป เพื่อที่จะทำดอกนะครับอันนี้ก็อยู่ในช่วงเดือนตุลา นะครับตุลา อันนี้ก็จะเริ่มเข้าหนาว ต้องผ่านอากาศเย็นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตอนต่อไปนะครับ ครับอันนี้เมื่อเข้าทรงพุ่มเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นกิ่งก้านนี่คือการตกแต่งแล้วนะครับนะ อันนี้ผมก็เคี่ยน หรือว่าตัดท่อน้ำเลี้ยงรอบต้นเลยนะครับนะฮะ เพื่อที่จะ เร่ง ให้เขาออกดอกการที่ให้เขาออกดอกเพราะว่า เราตัดท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงอาหารเกิดขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะสร้างเนื้อเยื่อใหม่เกิดขึ้นมาเองแต่ในขณะที่สร้างเนี่ยเขาก็ต้องการออกดอกก่อนนะครับออกดอกเพื่อจะเหมือนกับว่าแกล้งเขาว่าให้แกล้งเขาว่า จะตัดทิ้งแล้วนะหรือว่าแกล้งเขาว่าจะตายแล้วนะท่อลำเลียงอาหารเนี่ย ไม่มีแล้วนะให้เขาออกดอกขยายพันธุ์ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือที่เห็นนะครับ ที่เห็นนี่คือเคี่ยนไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาเคี่ยนหรือว่าตัดท่อลำเลียงน้ำ โซนนี้นะครับเดี๋ยวก็ทำเป็นวิดีโอ กันต่อไปนะครับนะฮะเดี๋ยวติดตามชมนะครับ ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดท่อน้ำเลี้ยงหรือว่าภาษาเหนือเรียกว่าเคี่ยนนะครับ โอเคนะครับ นะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นหน้าละโอเคนะครับไม่ต้องดูหน้าครับ ดูว่ามันทำกันยังไง กว่าที่ชาวสวนจะได้นะครับ ก็คือเคี่ยนนั่นแหละครับ ตัดท่อ น้ำเลี้ยง นะครับ เห็นไหมฮะ ตัดท่อน้ำเลี้ยงเขา ให้ไปจนถึงแกนเลยนะครับ ให้ไปจนถึงแกนเลยนะครับ พืชอื่นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ กรณีที่ยังไม่มีสารใส่ เพื่อเร่งการออกดอกออกผลนะครับนะฮะ นี่คือการตัดท่อลำเลียง การตัดท่อลำเลียงนะครับ ต้นเล็กหน่อยไม่เป็นไร อายุ4 ปี ทนไม่ไหวละจะให้ออกลูกแล้วครับ โอเค นะ ก็ให้มันถึงแกนพอนะครับอย่าไปตัดแกนเขานะครับ ตัดแกนเขานี่ ลมมานี่ไปเลยนะครับ โอเค ตัดให้รอบเลยนะครับ คือการเขาเรียกว่าการเคี่ยนการตัดท่อลำเลียงน้ำอาหาร กระตุ้น พืชทุกชนิดนะครับถ้า เขารู้ว่าเขาจะตาย หรืออาหารไม่พอเขาก็จะ เริ่มแทงดอก ออกมาขยาย พันธุ์ของเขาต่อไปนะครับธรรมชาตินั้นแล้วก็หลักการธรรมชาติตรงนี้แหละครับ มา ใช้ ในพืช ที่ออกดอกยากนะครับ ขนาดไหนอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ ความ ชำนาญของเกษตรกรแต่ละคนนะครับ อย่างผมนี่มือใหม่นะครับสวนเอาฮาว่านี่ ลองทุกพืชครับ ลองเองทุกพืช เพราะเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ ว่าไม่มีพืชไหนปลูกไม่ได้ใน แผ่นดิน หรือในพื้นที่หนึ่งพื้นที่ เกษตรกรหลายๆคนบอกว่าพื้นที่ไม่เหมือนกันใช่ไม่เหมือนกัน แต่ก็เป็นดินหรือภูมิอากาศเดียวกันนะครับ เห็นขี้ขาวๆออกมาแล้วแสดงว่า ถึงเนื้อในมาแล้วนะครับโอเคก็ ทำความสะอาดขี้มันให้หมดเลยนะครับ นะ ไม่ให้เขามีการ เชื่อมต่อ เพราะวันนี้ผมทำไว้ทั้งหมดอยู่1 2 3 4 4 โคน 4 โคนก็จะแตกแต่ละโคนก็จะออก แตกเป็นหลายๆกิ่งนะครับ4 โคนก็จะแตกเป็นหลายๆกิ่ง เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับนะฮะ ว่าเป็นยังไง นะ เป็นต้นแรกและต้นเดียวนะครับในสวนเรานะครับ นั้นปีนี้ ก็จะหลายๆต้นก็จะ ทำดอกนะครับทุเรียน อะโวคาโดนะครับ เราก็จะทำให้เขาออกดอกปีนี้ให้เยอะที่สุดนะครับ ขอผลผลิตบ้างนะครับ ต้นทุนเนี่ยสูงละ ครับ4 ปีนี้ดูแลอย่างเดียวนะครับไม่ได้ผลผลิต โอเค เอาขี้เขาออกนะครับ พยายามเอาขี้เขาออกให้ ถ้ามีแปรงได้ยิ่งดีนะครับ พยายาม ขีดไปทางเดียวเพื่อที่จะเอาขี้ออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันไป คาอยู่ถ้าคาอยู่เนี่ยมันก็เหมือนกับมีการเชื่อม ติดกันอยู่นะครับ โอเค ก็ ถามว่าแล้วเขาจะตายไหม ไม่ตายหรอกครับ ธรรมชาติของเขาเขาก็จะสร้างเนื้อเยื่อใหม่มาหุ้มแผล นะครับปีต่อไปก็จะค่อยๆเลื่อนแผลขึ้นไปทีละหน่อยละหน่อยนะครับเลื่อนไปนะครับเรามาดูปีนี้ก่อนว่า จะเป็นยังไงบ้าง ถ้ายังไม่ได้อีกก็เคี่ยนอีกครับเพื่อที่จะให้เราได้ผลผลิตนะครับฝากไว้ครับคนที่สนใจในภาคเกษตรนะครับ สวนเอาฮาว่า ขอบคุณมากครับ โอเค นะฮะ เคี่ยน รอย ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4นะครับเคี่ยนได้หมดแล้วนะครับฝากไว้นะครับ